บทที่ เจ็ด เที่ยวเมืองพระร่วง ครอบครัวของผมได้ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีที่แล้ววันนั้นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวสุโขทัย เพราะเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทางราชการจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัยในอดีตตอนกลางวันมีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกลางคืนมีงานสมโภชเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ พวกเราได้โชคดีที่นักเรียนโรงเรียนเมืองเก่า ซึ่งอยู่หลังอุทยานอาสาเป็นมัคคุเทศก์นำครอบครัวของเราเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ มัคคุเทศก์น้อย เป็นคนนำเที่ยวที่ดี มีความรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในอุทยานประวัติศาสตร์พ่อกับแม่ของมัคคุเทศก์น้อย มีอาชีพขายของที่ระลึกอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ สินค้าแต่ละอย่างส่วนใหญ่เป็นฝีมือของพ่อ พ่อของเขาเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือดี แกะสลักไม้เป็นรูปสัตว์หลายชนิด ส่วนแม่เป็นคนขายทั้งครอบครัวช่วยกันทำมาหากินพวกเขาภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานของพ่อขุนรามคำแหง มัคคุเทศก์น้อยบอกว่าเขาเกิดที่นี่และโตที่นี่เขาจึงควรจะรู้เรื่องราวของที่นี่ มัคคุเทศก์น้อยนำพวกเราชมวัดศรีสวาย วัดตะพังเงิน วัดตระพังทอง วัดศรีชุม และวัดพระพายหลวง และเขาก็เล่าเกร็ดตำนานเกี่ยวกับสถานที่บางแห่งให้ฟังด้วย มัคคุเทศก์น้อยบอกพวกเราว่าคืนนี้มีการแสดงแสงสีเสียง และละครพูดเรื่องพระร่วงบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก พวกเราโชคดีมากที่ได้มาเที่ยวตรงกับวันสำคัญ ผมจึงชวนมัคคุเทศก์น้อยชมการแสดงกับพวกเราด้วยการแสดงแสงสีเสียงในคืนนั้น เป็นการนำเสนอเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขเมื่อการแสดงจบลง ก็เป็นการแสดงละครพูดเรื่องพระร่วง ซึ่งเป็นตำนานเกี่ยวกับพระร่วงผู้ทรงขับไล่พวกขอมให้พ้นไปจากดินแดนไทย และทำให้คนไทยมีอิสรภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ฉากแรกของบทละครพูดเรื่องพระร่วง เริ่มขึ้นที่เมืองละโว กล่าวถึงพระร่วงเจ้าเมืองละโวกำลังเป็นทุกข์เพราะฝนแล้งและเป็นเวลาที่ต้องส่งสวยน้ำไปให้ท้าวพันธุมเจ้ากรุงขอมที่นครธมเมืองขอม ซึ่งไม่สามารถผัดผ่อนได้อีกพระร่วงขอให้นักคุ้มขนน้ำไปให้ แต่นักคุ้มบ่ายเบี่ยง พระร่วงจึงใช้อุบายสารชลอมตาที แล้วเอาชัญญาเป็นภาชนะใส่น้ำแทนตุ่ม นักคุ้มจึงต้องขนน้ำกลับเมืองขอมตามสัญญา นักคุ้มกราบทูลถึงความเฉลียวฉลาดและความสามารถของพระร่วงให้ท้าวพันธุมทรงทราบ ท้าวพันธุมทรงเกรงว่าพระร่วงจะมีบุญญาธิการมาเสมอเหมือนพระองค์ และอาจจะตั้งตนขึ้นเป็นผู้วิเศษก่อการกำเริบขึ้นกับขอม ท้าวพันธุมคิดจะกำจัดพระร่วงเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม จึงมีรับสั่งให้พญาเดโชคุ้มกองทัพไปจับพระร่วงจากเมืองละโวมาถวายพระองค์ ฝ่ายพระร่วงมั่นใจว่าขอมจะต้องยกกำลังมาโจมตี จึงส่งสารไปขอกำลังจากเมืองสุโขทัย แต่เจ้าเมืองสุโขทัยกำลังประชวรหนัก พระร่วงจึงเตรียมการรับมือเอง นายมั่นทราบข่าวว่าพระเจ้าแผ่นดินขอมรับสั่งให้พญาเดโชยกทัพมายังละโว เพื่อจับตัวพระร่วงจึงรีบมาแจ้งข่าวให้พระร่วงทราบล่วงหน้าพระร่วงตัดสินใจว่าจะหนีไปบวชเป็นภิกษุที่สุโขทัยเพื่อตัดปัญหามีให้ชาวเมืองละโวต้องเดือดร้อนพระร่วงได้หลบหนีออกจากเมืองละโวโดยมีนายทหารติดตามไปด้วยสองคนส่วนพญาเดโชเมื่อทราบว่าพระร่วงหนีไปสุโขทัยก็ปลอมตัวติดตามไปเพื่อจับพระร่วงประหารพญาเดโชไปถึงสุโขทัยพบพระร่วงแต่ไม่รู้จักถึงเข้าไปถามหาพระร่วงพระร่วงทราบทันทีว่าเป็นขอมปลอมตัวมาจึงออกอุบายให้นั่งรอแล้วบอกว่าจะไปตามพระร่วงมาให้ถึงตอนนี้มัคคุเทศก์น้อยบอกว่าพญาเดโชเป็นขอมดำดินเพราะปลอมตัวได้แนบเนียนจนไม่มีใครจำได้และอยู่ๆก็มาโผล่ที่วัดนี้จึงเปรียบกันว่ามาเหมือนขอมดำดินแต่ในตำนานเล่าว่าขอมดำดินมาแล้วภายหลังพระร่วงสาปให้กลายเป็นหินอยู่ที่ตรงนั้นการแสดงครึ่งหลังเป็นตอนที่พระร่วงพร้อมด้วยทหารและศิษย์วัดกรูกันเข้าจับพญาเดโชมัดไว้และส่งตัวคืนให้ท้าวพันธุมชาวสุโขทัยต่างสรรเสริญพระร่วงว่าไม่มีความผูกพยาบาทจองเวรจึงปรึกษากันว่าเมืองสุโขทัยว่างกษัตริย์ต่างก็เห็นสมควรจะเชิญพระร่วงขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองสุโขทัยแต่หลวงเมืองแห่งละโวไม่ยินยอมเพราะพระร่วงยังเป็นพ่อเมืองละโวอยู่พระมหาราชครูจึงเสนอให้รวมทั้งสองเมืองเข้าเป็นอาณาจักรเดียวกันให้พระร่วงเป็นกษัตริย์อยู่ที่กรุงสุโขทัยอาณาจักรไทยจะได้เป็นปึกแผ่นในตอนสุดท้ายของการแสดงละครนักแสดงทุกคนออกมายืนเข้าแถวด้านหน้าเวทีร้องเพลงไทยรวมกำลังตั้งมั่นและเพลงสยามมานุสติบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพื่อปลุกใจให้คนไทยรักชาติพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันแต่เช้าพวกเราจะไม่ได้พบมัคคุเทศก์น้อยอีกแล้วคุณแม่ขอบคุณมัคคุเทศก์น้อยที่พาชมอุทยานประวัติศาสตร์ส่วนคุณพ่อยื่นซองสีน้ำตาลใส่เงินและให้ของตอบแทนน้ำใจมัคคุเทศก์น้อยให้นกคุ้มไม้แกะสลักที่พ่อของเขาเป็นผู้แกะให้ผมและบอกว่านกคุ้มอาจเป็นเสมือนเพื่อนช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยแล้วเราก็โบกมือลากัน